สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องโรคใบจุดสาหร่ายนะครับซึ่งเป็นโรคชนิดหนึ่งในมะม่วงของเรานะครับ พี่น้องเกษตรกรหลายท่านอาจจะเห็นโรคนี้บางคนก็บอกว่าเป็นโรคแอนแทรคโนสโน่นนี่นั่นบ้างนะครับแต่วันนี้จะมาเรียนรู้กันว่าโรคใบจุดสาหร่ายมีลักษณะเป็นยังไงและมีวิธีการป้องกันกำจัดยังไงบ้างมาดูในคลิปนี้กันนะครับ มาดูสาเหตุของโรคใบจุดสาหร่ายว่าเกิดจากอะไรบ้างนะครับ สาเหตุของโรคใบจุดสาหร่ายเนี่ยเกิดจากสาหร่ายสีเขียวชนิดหนึ่งชื่อว่าซีฟาริรอสไวเรเซนนะครับ พวกสาหร่ายสีเขียวซีฟาริรอสเนี่ยนะครับมันไม่ได้เฉพาะในมะม่วงเท่านั้นนะครับ ในเงาะลำไยทุเรียนพืชอย่างอื่นเนี่ยมันก็เข้าทำลายได้นะครับพวกนี้ แล้วก็การระบาดของมันเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะคล้ายๆเชื้อราเลยถ้ามีความชื้นสูงทรงพุ่มหนาแน่นทึบนะครับพวกนี้จะระบาดได้เร็วนะครับโดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนไปกับลมก็ได้กับน้ำก็ได้นะครับพวกสาหร่ายสีเขียวเซฟาริลอสนะครับ และสภาพที่เกิดเนี่ยเหมาะสมเนี่ยสภาพเป็นยังไงบ้าง สภาพที่เหมาะสมในการเกิดโรคใบจุดสาหร่ายเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าจะช่วงหน้าฝนหรือ ในช่วงที่ เราให้ความชื้นสูงๆเนี่ยและก็ทรงพุ่มมะม่วงเนี่ยมันทึบ ถ้าทรงพุ่มมะม่วงทึบต้นส่วนใหญ่จะอ่อนแอต่อโรคและก็ความชื้นก็จะสูงด้วยนะครับ มันทำให้พวกสาหร่ายสีเขียวซีฟาริรอสเนี่ยเข้าทำลายได้ง่ายนะครับแล้วอาการของโรคนี่เป็นยังไงบ้าง อาการของโรคใบจุดสาหร่ายเนื่องจากสาหร่ายสีเขียวซีฟาริรอสนะครับแรกๆมันจะเป็นจุดอยู่บนใบนะครับขนาดเล็กซึ่งเราก็สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้มันจะเป็นสีส้มหรือสีสนิมแดงสนิมเหล็กที่เราเรียกกันนะครับ มันจะเป็นจุดนูนขึ้นมาคล้ายๆพวกกำมะหยี่มีทั้งด้านบนและใต้ใบนะครับถ้าพลิกดูใต้ใบก็จะมีจุดด้านบนใบก็จะมีจุดนะครับบางครั้งก็มีจุดเดียวกันนี่มีทั้งใต้ใบและบนใบนะครับ บางครั้งนี่แผลเวลามันลุกลามติดกันมันจะเป็นแผลขนาดใหญ่เลยตามภาพที่เห็นนะครับ ถ้ามันอยู่ในพวกกิ่งมะม่วงเนี่ยมันจะให้กิ่งมะม่วงเนี่ยเปลือกแตกได้นะครับพอมันแก่ตัวมาก็จะสร้างสปอร์ขึ้นมาปลิวไปกับน้ำกับลมปลิวไปได้ง่ายไอ้สลายพวกนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับพวกสาหร่ายสีเขียวซิฟาริรอสที่มันเข้า ทำลายไม่ว่าพวกในมะม่วง เงาะทุเรียนพวกนี้เป็นเชื้อตัวเดียวกันนี่แหละนะครับ มาดูการแพร่ระบาดของโรคใบจุดสาหร่ายกันบ้าง โรคใบจุดสาหร่ายเนี่ยแพร่ระบาดในช่วงฤดูฝนนะครับกระจายไปได้ทั้งลมน้ำนะครับ ถ้ามีสปอร์มันไปได้หมดมันคล้ายๆกับพวกเชื้อรานะครับและส่วนใหญ่เนี่ย ถ้ามีภาวะความชื้นสูงทรงต้นมะม่วงแน่นทึบเนี่ยยิ่งทำให้โรคสาหร่ายพวกนี้เนี่ยกระจายไปได้ดีเพราะมันอาศัยความชื้นนั่นเองนะครับ เราไปดูวิธีการป้องกันโรคใบจุดสาหร่ายพวกนี้กันบ้างเขาทำยังไงนะครับ การป้องกันโรคใบจุดสาหร่ายนะครับข้อแรกจะต้องติดตามสถานการณ์โรคใบจุดสาหร่ายอยู่เป็นช่วงๆโดยสัปดาห์หนึ่งเนี่ยจะสำรวจแปลง1ครั้งโดยเฉพาะในช่วงกรกฎาคมถึงกันยา ช่วงนี้ฝนจะตกและก็ความชื้นจะสูงนะครับทำให้โรคนี้ระบาดได้ง่าย 2 ถ้า บริเวณไหนที่ใบที่มันเป็นโรคนะครับก็ถ้ามันร่วงหล่นก็นำไปเผาทำลายแล้วก็ตัดทิ้งซะนะครับหมายว่าตัดใบที่มันเป็นโรคนำไปเผาทำลายนะครับ 3 ถ้าพบอาการเพียงเล็กน้อยก็ตัดส่วนที่เป็นโรคไปเผาทำลายทิ้งนะครับไม่คุ้มต่อการเก็บรักษาไว้นะครับ 4 การตัดแต่งทรงพุ่มให้โปร่งเพื่อลดความชื้นภายในพุ่มก็คือ ถ้าพี่น้องเกษตรกรไม่ตัดแต่งตั้งแต่เริ่มต้นเนิ่นๆเนี่ยนะครับถ้ามันมีความชื้นสูงโรคพวกนี้เนี่ยเข้าทำลายได้ง่ายมากเลยนะครับ 5 ถ้าพบทำลายมากกว่า30%ต่อต้นนะครับ ก็คือถ้าต้นหนึ่งคิด ความเสียหายประมาณ 30% นะครับก็แนะนำให้พ่นพวก copper oxychloride 85% นะครับอัตราประมาณ50กรัมต่อน้ำ20ลิตรฉีดพ่นทั่วๆต้นนะครับหรือจะฉีดก่อนที่มันเป็นก็ได้นะครับเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรจะรู้อยู่แล้วว่าโรคพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นในช่วงหน้าฝนอยู่แล้วนะครับฉีดป้องกันกันนั้นก็ได้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำครับก็คือพวกน้ำส้มควันไม้มันมีคุณสมบัติหลายอย่างนะครับ น้ำส้มควันไม้เนี่ยใช้อัตราน้ำส้มควันไม้1ลิตรต่อน้ำสะอาดเนี่ย200ลิตรนะครับพ่นทุกๆ 7-15 วันเพื่อขับไล่แมลงกำจัดเชื้อโรคพืชกระตุ้นภูมิคุ้มกันโรคพืชแล้วก็ กระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชนะครับ บางครั้งเราพ่นบ่อยๆพวกนี้นะครับเชื้อสาหร่ายพวกนี้ก็จะไม่ค่อยพบเท่าไหร่นะครับถ้าโดนพวก น้ำส้มควันไม้จัดๆเนี่ยมันก็ตายได้ทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างน้ำส้มควันไม้ที่ขายในตลาดนะครับถ้าเรามีไว้ใช้ก็ใช้พ่นเป็นระยะระยะเอานะครับถ้าซื้อมันก็แพงนั่นเองนะครับ พวกสารเคมีแหละเขาแนะนำตัวไหนนะครับ สารเคมีที่แนะนำนะครับทางกรมส่งเสริมเกษตรและกรมวิชาการเกษตรแนะนำเนี่ยก็มีพวก copper oxychloride นะครับตามลูกศรสีแดงชี้เนี่ยคือชื่อสามัญของสารนะครับ เวลาเราไปซื้อเนี่ยดูชื่อสามัญดูเปอร์เซ็นต์สารดูวันหมดอายุนะครับถ้าตัวไหนถูกก็เลือกตัวนั้นเลยนะครับพวก copper oxychloride โคเปนา85เนี่ย มันเป็นชื่อการค้าแล้วแต่เขาจะตั้งนะครับสำคัญที่ชื่อสามัญกับเปอร์เซ็นต์สารนะครับ ถ้าวิเคราะห์ดูว่าตัวเดียวกันเนี่ยเราก็เลือกตัวที่ราคาถูกที่สุดเป็นการประหยัดต้นทุนเราด้วยนะครับ ครับนี่ก็เป็นข้อมูลที่เล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับโรคใบจุดสาหร่ายในมะม่วงนะครับซึ่งเกิดจากพวกสาหร่ายสีเขียวซีฟาเรรอสมีทั้งการใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดและการป้องกันโดยถ้ามันเป็นโรคและก็ตัดทิ้งไปเผานอกแปลงและก็ตัดแต่งทรงพุ่มอย่าให้มันหนาทึบมากเกินไปก็จะลดโรคพวกนี้ได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ปฏิบัติให้มากทำให้มากและจะสิ้นสงสัยความสงสัยไม่มีวันสิ้นไปได้ด้วยการคิดด้วยทฤษฎีหลวงพ่อชาสุภัทโทสุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ